อันนี้จะเป็นปลั๊กอินทำให้ภาพนะฮะหมุนรอบลูกโลกหรือว่าหมุนไปในจักรวาลหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะฮะเราจะ ใช้งานได้หลายอย่างนะเพราะว่ามันสามารถที่จะเปลี่ยนภาพตรงนี้ได้วิธีใช้ยังไงนะฮะ อันนี้จะเป็นปลั๊กอินที่เราเขียนขึ้นมาชื่อ VDO School Plugin นะฮะอยู่ตรงนี้นะอยู่ใน Generator นะแล้วก็1นะฮะแล้วเราก็ใช้ยังไงก็จับลงมาเลยลากลงมาวางนะฮะ เราก็จะเห็นนะฮะกล่องนี้ก็คือกล่องที่เราจะเอาภาพเข้ามาใส่นะฮะภาพอะไรก็ได้จะเป็นคลิปวิดีโอเป็นอะไรก็ได้นะ มาดูวิธีใช้เลยแล้วก็ มาดูนะคะพอเราเลือกให้เหลืองปั๊บด้านนี้มันจะมีช่อง generator ขึ้นมาให้เราแก้ไขนะตรงนี้ก็จะมี global ก็คือเราสามารถเอาภาพเข้ามาใส่นะฮะ เราคลิกตรงนี้เลยปั๊บคลิกแล้วเรามาหาภาพที่เราต้องการใส่อันนี้เราจะเอาภาพโคโรนาไวรัสนะฮะใส่นะฮะก็คลิกปั๊บแล้วก็ ให้เราถ้าเราเลือกตรงนี้มันจะเริ่มจากตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราเลือกหัวคลิปเลยเลือกของคลิปเลยคลิกปั๊บอย่างนี้เลยนะฮะเลือกที่หัวคลิปเลยนะฮะ แล้วก็กด apply clip นะมาแล้วฮะตอนนี้ เจาะใสด้วยนะฮะเนี่ยมาละเรียบร้อยนะฮะแค่นี้นี่เองอ่ะ เสร็จแล้วเราต้องการให้มี background ข้างหลังนะฮะเราก็เอา background มาวางนะฮะอันนี้เป็น background ที่ มีใน plugin นะฮะเป็น background space นะฮะ plugin ใครสนใจ plugin เรื่อง space มีขายนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น โปร่งใสนะฮะแล้วก็ เข้ามามันก็จะหมุนไปอย่างนี้ทีนี้เรามีอะไรปรับได้บ้างนะคลิกให้เหลืองปั๊บเราก็มาดู pan นะฮะได้นะฮะ scale ก็คือเราสามารถสเกลตัวไวรัสได้นะฮะสเกลอย่าให้มันเลยภาพแล้วกันนะฮะแต่ถ้าเราต้องการสเกลให้ใหญ่เราสเกลตรงนี้นะตรงนี้จะสเกลใหญ่ทางภาพเลยนะฮะ สามารถที่จะสเกลให้ใหญ่ได้นะฮะหมุนหลุดออกไปหมุนมาอย่างนี้ได้เลยนะฮะสเกลตรงนี้นะฮะ สเกลได้หมดนะฮะเล็กใหญ่ ทะลุออกไปนอกจอหมุนกลับเข้ามานี่ฮะให้ดูตรงนี้ คือสเกลแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น opacity ก็คือจางนะเวลาที่เรา ลอยออกไปไกลเราไม่อยากให้เห็นชัดเราอยากให้จางนะฮะเราก็ สามารถที่จะทำ keyframe แล้วก็ลดให้จางลงอย่างนี้นะฮะมันก็จะจางนะฮะ ตอนแรกเราก็จะเข้มนะฮะเข้ม ตอนแรกก็จะเข้มมา 100% นะฮะตอนหลังมันก็จะจางนะฮะแล้วก็มาดู ฟืดอย่างนี้นะฮะอันนี้ก็คือวิธีการปรับเนี่ยฮะเริ่มจางลงไปแล้วนะฮะเนี่ยจางเราอยากจางเท่าไหร่เราก็จางเลยฮะจางไป จางไปเรื่อยๆพอมาถึงตรงนี้เราก็ขึ้นมาให้เป็น 100% เหมือนเดิมนะฮะมันก็จะไล่ Keyframe ให้เลยนะฮะ ปลั๊กอินเรายังสามารถ rotate อะไรได้นะลองเล่นดูนะฮะ มาดูว่าถ้าสมมติว่าเราเอาภาพอื่นได้ไหม ภาพอื่นก็ได้นะฮะแล้วก็มาปุ๊บ นะฮะ สอนลงไปนะฮะอันนี้อีกอันหนึ่งนะฮะแล้วก็กลับมาปุ๊บ เราจะเลือกเอาอะไรดี รูปโลกนะฮะเอารูปโลกใส่นะฮะเราก็คลิกตรงนี้แล้วก็เลือกที่รูปโลกรูปโลกนี้เป็นภาพนิ่งนะฮะภาพนิ่งแล้วก็กด apply นะฮะรูปโลกมาแล้ว เราไม่อยากจะให้มันวิ่งพร้อมกันแล้วก็ ขยับไปนะฮะจะมีลูกโลกไว้นะฮะมันก็จะวิ่งไล่กันไปนะฮะอันนี้ จะแล้วแต่เรา ลูกโลกเราก็ขยายได้ให้เล็กให้ใหญ่นะฮะ อันนี้ สเกลนะฮะ แผ่นซ้ายแผ่นขวาได้หมดเลยนะฮะ แล้วก็กะจังหวะเอานะฮะก็ได้หมดนะ เราไปใช้กับภาพนิ่งใช้กับคลิปวิดีโอได้นะฮะ ตัวนี้เป็นคลิปวิดีโอนะหมุนอยู่นะแต่ตัวนี้เป็นภาพนิ่งนะฮะใครสนใจที่จะเขียนปลั๊กอินหรือว่าอะไรแบบนี้นะฮะ เรามีคอร์ส Apple Motion นะฮะสอนนะฮะเขียนแป๊บเดียวนะอันนี้ไม่ถึง10 นาที เขียนเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำไปประยุกต์ใช้งานหรือว่าทำเป็นปลั๊กอินขึ้นมาขายแบบนี้ได้เลยนะฮะ